จับตาดูดีนะครับหนึ่ง สอง มาอีกแล้วนะครับคุณลูกค้าครับวันนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการทำอาหารโดยเฉพาะอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นตัวหลักในการทำอาหารนั่นคือกระทะครับกระทะที่หลายคนเคยใช้ทั่วไปอาจจะเป็นกระทะสเตนเลสบางๆอลูมิเนียมบ้างหรือแม้แต่เป็นกระทะเคลือบที่บางทีมันก็หลุดร่อนไปเราก็อาจจะไม่ไว้วางใจแต่วันนี้ใครที่อยากได้กระทะคุณภาพดีเกรดพรีเมียมแนะนำกับ Star Kitchen เป็นกระทะสเตนเลสเกรดพรีเมียมจริงๆครับด้วยความพิเศษของตัวเนื้อกระทะที่เป็นสามศูนย์สี่ซึ่งมันจะมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็เหมาะกับการทำอาหารครับการดีไซน์ออกแบบของกระทะสเตนเลสตัวนี้ใบนี้นะครับเป็นการออกแบบแบบรังผึ้งซึ่งการออกแบบแบบรังผึ้งแบบนี้จะช่วยในเรื่องของการกระจายความร้อนและก็เก็บความร้อนได้เป็นอย่างดีมาพร้อมกับด้านหลังที่มีการการันตีว่านี่คือเกรดสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้ๆการออกแบบก็ให้กระจายความร้อนได้เป็นอย่างดีนี่คือความแข็งแรงสังเกตว่าผมเคาะลงไปนี่คือความหนาแน่นของเนื้อสแตนเลสอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้คุณลูกค้าที่ซื้อไปแล้วจะใช้กับตัวตะหลิวที่เป็นซิลิโคนเป็นไม้พายหรือจะเป็นสแตนเลสก็สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจเพราะนี่คือความปลอดภัยกับการใช้กระทะเกรดพรีเมียมจาก Star Kitchen ครับวันนี้ผมก็เลยทำเมนูที่ท้าทายคุณลูกค้าหน่อยที่อยากจะทำเมนูเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเปลือกหอยเปลือกปูซึ่งมันจะมีความคมอยู่แล้ววันนี้ผมก็เลยจัดหนักให้ครับกับการผัดหอยลายซึ่งการผัดหอยลายหอยมันก็จะเป็นเขาเรียกเป็นวัตถุดิบที่มันมีความคมอยู่แล้วแต่วันนี้ความที่เป็นกระทะสเตนเลสอย่างแท้เกรดพรีเมียมสามศูนย์สี่จาก Star Kitchen คุณลูกค้าก็จะมั่นใจได้ว่าวันนี้การทำอาหารคุณนั้นจะปลอดภัยแล้วก็ทำให้คุณนั้นมี เวลาในการทำอาหารได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นกระทะที่กระจายความร้อนแล้วก็ร้อนเร็วมากๆในการทำอาหารครับเพียงเท่านี้ผมก็ได้เมนูหนึ่งเมนูที่ทำจากกระทะสแตนเลสอย่างดี ว้าวคุณลูกค้าครับลองดูครับ นี่คือเมนูอีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนบอกว่าต้องเลือกใช้กระทะเฉพาะพิเศษเพราะไม่ฉะนั้นกระทะใบเก่าๆของคุณนั้นมันอาจจะเป็นรอยได้แต่วันนี้ด้วยความพิเศษที่เป็นกระทะสามศูนย์สี่เกรดพรีเมียมขนาดนี้ก็ทำให้คุณผู้ชมนั้นมั่นใจแล้วก็หายห่วงต่อการใช้งานครับการทำความสะอาดก็ไม่ยากครับใช้ผ้าชุบน้ำธรรมดาธรรมดาแล้วลองเช็ดลงไปคุณลูกค้าลองดูผมเช็ดแค่ตรงก้นกระทะก่อนให้ดูนะครับว่าวันนี้คุณผู้ชมก็ ทำความสะอาดได้ง่ายเพราะมันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายจริงๆนี่คือความพิเศษของตัวกระทะสามศูนย์สี่จาก Star Kitchen ครับอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกคุณลูกค้าครับบางทีเราอยากทำเมนูนึ่งวันนี้เราก็มาพร้อมกับฝาปิดด้วยซึ่งฝาปิดตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็สามารถจัดตั้งได้แบบนี้ไม่เปลืองพื้นที่ในการใช้งานในครัวของลูกค้าแน่นอนครับแล้วก็มาพร้อมกับถาดรองนึ่งให้ไปอีกหนึ่งอันจะนึ่งซาลาเปานึ่งขนมจีบทำปลานึ่งได้หมดปลาหมึกปลาหมึกนึ่งซีอิ๊วทุกอย่างทำได้หมดเลยนี่คือเซตเดียวที่ตอบโจทย์ทุกการทำอาหารของคุณลูกค้าคราวนี้อยากให้ดูถึงความแข็งแรงกันอีกรอบหนึ่งว่า Star Kitchen มันจะมีความแข็งแรงกับกระทะที่คุณลูกค้าใช้อยู่ได้มากน้อยแค่ไหนจับตาดูดีนะครับหนึ่ง สอง โอ้โห คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้ามั่นใจได้ขนาดไหนว่า Star Kitchen แข็งแรงทนทาน มั่นใจทุกการทำอาหารได้อย่างแน่นอนครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้จัดหนักให้กับคุณลูกค้าเลยกับกระทะ Star Kitchen สินค้าขายดีจาก Lucky Way Shop ปกติราคาเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าคุณลูกค้าดูอยู่ตอนนี้นะครับ ย้ำว่าดูอยู่ตอนนี้เท่านั้น ให้คุณลูกค้าซื้อในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบ บาท ย้ำนะครับ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบ บาท กระทะใบเดียวไม่พอ เรายังมีของแถมให้เป็นกล่องใส่อาหารสเตนเลสให้อีกสามใบ พร้อมกับฝาปิด แล้วก็มีตะหลิวไม้ที่ผมใช้ทำอาหารเมื่อสักครู่นี้อีกหนึ่งอัน ทั้งหมดนี้ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบ บาท ที่สำคัญครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ของดีๆต้อง Lucky Way Shop ครับ